มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิดอ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิดอ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
สวัสดีครับ ท้าให้อ่าน
อยู่กับน้องๆชั้นประถมต้นนะคะจากโรงเรียนโสมาภานุสรณ์นะคะน้องๆมาเล่นเพื่อให้โรงเรียนวัดบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะตอนนี้ประสบภัยน้ำท่วมกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าน้ำอาจจะลดลงบ้างแล้วนะคะในบางพื้นที่แต่ก็เชื่อว่า
สมภานุสรณ์ครับ ครับ ครับ อืม
เรื่องของการเตรียมตัวข้าวของอะไรต่างๆน่าจะยังเสียหายกันอีกเยอะก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะวันนี้เอามาคุยกับน้องๆดีกว่าว่าน้องๆมีการเตรียมตัววางแผนในการเล่นเกมของเราเนี่ยยังไงกันบ้าง
อืม ครับ ครับ อืม คิดว่าทางรายการถามอะไรครับ
จะถามว่าใครคือ พระโอรสขององค์ที่สามของ
โอ้โห
พ่อขุนศรีอินทราทิต
โอ้โห
คุณรายละเอียดแน่นปัก
โอ้โห
ไม่ใช่คนแรกไม่ใช่คนที่สองคนที่สามด้วยนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะเอ้าเตรียมตัวมาดีขนาดนี้ตอนนี้เตรียมตัวเลยดีกว่าเอ้าเตรียมตัวเลย
คนที่สาม โอ้โห มาครับมาข้อแรกพวกเราไปคัดคนกันเลย
วันนี้เราขอท้าให้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยสุโขทัยฉบับการ์ตูน หนังสือเล่มนี้จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องราวตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงจนถึงยุครุ่งเรืองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงผู้ประดิษฐ์อักษรไทยที่ทำให้ประเทศไทยของเรามีภาษาไทยใช้เป็นของตนเองเรามาร่วมอ่านและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนโสมภานุสรณ์กันครับ
เด็กๆสู้ๆนะคะคุณครูเป็นกำลังใจให้เต็มที่ค่ะสู้ๆค่ะ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นี่เองนะคะมีข้อความจากในหนังสือมาให้อ่านค่ะไปอ่านกันเลยค่ะ
ครับ
เจ้าเมืองบ่เอาจักกอบ
ครับ
ในไพร่ลู่ทาง เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย
โอ้
ใครจะใคร่ค้าช้าง ค้าใครต่อใครค้าม้าค้าใคร
อืม ขามาขา
จะใคร่ค้าเงินค้าทองค้าจุด
แล้วหนูจะค้าไหมคะ หนูไม่ค้านะคะ
ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
มาคิดกันเลยนะคะ
คิดว่าเขาน่าจะถามว่า ใครจูงวัวไปค้าค่ะ
ใครอะครับไม่เห็นรู้เลยครับ
เพื่อนค่ะ
เพื่อนใครครับอะไรนะฮะ
เพื่อนของพ่อขุนรามคำแหงค่ะมี
อ๋อ
มีเพื่อนเพื่อนของพ่อขุนรามคำแหงที่สนิทจริงๆมีอยู่สองสองท่านค่ะ
ท่านแรกครับผมโอ้โหโยนมาแล้ว
พญามังราย
เอออีกท่านครับ
พญางำเมือง
อ๋อสองท่านนี้สนิทกันเลยเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายคืออะไรครับ
คือ พ่อขุนรามคำแหงมีเพื่อนสนิทอยู่สอง
ครับ
ท่าน
ครับ
ท่านหนึ่งก็น่าจะจูงวัวไปค้าอีกท่านหนึ่งน่าจะขี่ม้าไปขายค่ะ
อ๋อท่านหนึ่งจูงวัวอย่างเดียวอีกท่านหนึ่งขี่ม้าอย่างเดียวโอ้แล้วช้างเชิงอะไรเนี่ยฮะมายังไงช้าง
พ่อขุนรามคำแหงอาจจะ เอาไปขายก็ได้ค่ะ
อ๋อท่านอาจจะค้าช้างนะครับอืม
ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงจะ
ครับ
มีการค้าขายแบบใดอะแบบเสรีภาพไม่จัดเก็บภาษี
คือใครก็จะค้าอะไรก็ค้ากันไปโอ
แบบไม่เก็บภาษี
้ แล้วเขามีห้ามไหมครับการค้าแบบนี้
แต่ห้ามขายสิ่งเสพติด
เช่นอะไรครับ
เช่น
ยาไอซ์ยาบ้า
อ๋อยุคนี้ห้ามขายยาไอซ์แล้วเหรอ
ค่ะ คนที่ซื้อม้าวัว
ครับ ครับ
ช้างเขาอาจจะเอาไปให้แม่ทัพ
อืม
มาขี่ไปสู้รบก็ได้
อ๋อไม่ได้ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับต้องทำประโยชน์มากกว่านั้นใช่ไหมครับโอ้โหการค้าสมัยสุโขทัยครับคำถามคืออะไรฟังจากพี่สายเลยจ้า
ค้าขายก็ได้หลายอย่างนะคะแต่ว่าข้อความที่ได้อ่านไปนี้นะคะจะเป็นข้อความที่ปรากฏนะคะอยู่ในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยนั่นเองคำถามนะคะก็คือคำว่าจะกอบนะคะในข้อความที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหมายความว่าอะไรระหว่างข้อกอไก่ภาษีหรือว่าข้อขอไข่สินบนค่ะ
จะกอบหมายถึงภาษีหรือสินบน คุณผู้ชมเชียร์ให้น้องๆตอบข้อไหน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ภาษีหรือสินบน
ข้อนี้น้องๆเลือกตอบว่าจะกอบคือภาษี
มา
และก็เลือกตอบข้อนี้ทั้ง สามสิบ คนเลยครับ
สามสิบคนนะคะมาดูกันว่าจะถูกหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ต้องไปเล่นข้อที่สองกันเลย
อ่า
นะอ้าวคุยกันหน่อยสิจีน่า
จะกอบ
จก จก
ไม่ใช่ไม่ใช่ชกอบนะฮะ
ไม่ใช่จกอบลูก
จะกอบจะกอบอ่า
จะจะก่อหมายถึงภาษีอะค่ะ
อ่ะงั้นสินบนคืออะไรอ่ะสินบนคืออะไรรู้ไหม
เด็ก อ่ะสินบนคืออะไร
เงินทอง
ฮะสินบนคือเงินทองเงินทองทำไมครับ
เงินทอง
เอาไว้ค้าขายค่ะ
เอาไว้ค้าขายสุจริตไหมครับสินบน
เอาไว้ค้าขาย
ค่ะ
สุจริตนะครับ
สุจริต
สินบนคือการที่เราติดหนี้เขาไว้แล้วไม่คืนค่ะ
อ๋อถ้ายืมตังกันปั๊บแสดงว่าติดสินบน
อืม เขาถึงใช้คำว่าติดสินบน
อ๋อติดสินบนนี่เองก็คือติดหนี้เขา
พี่กบหนูยืมตังค์ยี่สิบสี่แล้วผ่านไปหกเดือนยังไม่คืนอย่างนี้
อ่าติดสินบนเนี่ยติดสินบนเนี่ยอ่ามิวสิกครับผม
ติดสินบนอ่า
ภาษีคือเวลาที่เราค้าขายอะเขาจะมีภาษีเสมอ
ครับ เออเช่นอะไรครับ
ค้าทุกอย่างอะเขา
เหรอ อ่ะเช่นเช่นเช่นอ่ะขายวัวเงี้ยภาษีจะจ่ายยังไง
อืม
สมัยก่อนจะจ่ายให้เจ้าเมืองค่ะ
อ๋อแล้วสมัยนี้ครับ
สมัยสมัยนี้จ่ายให้รัฐบาลค่ะ
เหรอไม่ใช่ให้สำนักงานเขตใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะให้รัฐบาล
โอ้ให้รัฐบาลเหรอครับ
เออโดยตรงเลยนะแล้วถ้าไปจ่ายหน้าทำเนียบเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อไปทำเนียบเลยใช่ไหมฮะ
ไปทำเนียบเลยเปล่า
ค่ะ
อ๋อไปทำเนียบเลยนะฮะ
ฮะเออ มาฟังคำเฉลยกันดีกว่านะคะจะกอบมันคืออะไรนะจะเป็นภาษีหรือจะเป็นสินบนกันแน่
ครับ
คำเฉลยคือ
ข้อนี้ถ้าจะกอบคือภาษีทั้ง สามสิบ คนจะได้ผ่านเข้าไปเล่นข้อต่อไปแต่ถ้าผิดเกมหยุดทันที
ข้อกอไก่ค่ะ เก่งมากอ้าวมามาเลย
มาเล ย
จากคำถามนะครับที่ถามว่าจะกอบนั้นตรงกับข้อใดนะครับคำตอบก็คือข้อกอไก่ภาษีนะครับภาษีก็คือเงินที่รัฐหรือท้องถิ่นนั้นจะเรียกเก็บจากบุคคลเพื่อจะนำเงินที่ได้นั้นไปใช้ในการบริหารประเทศหรือท้องถิ่นนะครับแต่สำหรับคำว่าจะกอบในความหมายของภาษาสมัยสุโขทัยนั้นจะกอบจะหมายถึงภาษีที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะภาษีผ่านด่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของข้อนี้ตรงกับข้อกอไก่ภาษีครับ
ผ่านเข้าไปในข้อที่สองกันหมดทั้งสามสิบคนเลยนะคะคราวนี้ต้องมาดูกันว่าจะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือแล้วก็จำนวนหนังสือเพิ่มไปให้กับเพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนต้องมาลุ้นกันที่ข้อนี้นะคะซึ่งเป็นคำถามอ่านสดของเราถ้าพร้อมแล้ว
ครับ มา
เตรียมตัวเลยค่ะ
พวกเราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่สองนี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณนั่นคือตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับ
ข้อที่สองคำถามอ่านสดของเรานะคะมีบัตรประชาชนให้น้องๆได้ดูกันนะคะพี่ฝากไว้ละที่พี่กบนะคะไปดูไปอ่านกันแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
เป็นบัตรประชาชนของใครครับเนี่ยเขาคือใครครับเนี่ย
เด็กหญิง ธานิษฐา พัดุรักษา
โอ้โหเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่เจ็ดมีนาคมพศ สองห้าสี่หก เจ ซี หนึ่งศูนย์สามเก้า
เออ
สองหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่ง
นั่นดิมันจะเลขอะไรครับเนี่ย
เบอร์รหัสของบัตรประชาชน
อ๋อเป็นรหัสเฮ้ยมันมีประโยชน์อะไรครับรหัส
เราจะได้ตรวจสอบรายชื่อได้ง่ายขึ้นสมมุติตรงนี้เขาอาจจะตรงนี้อาจจะจาง
อ่า
อาจจะจางจนมองไม่เห็นเราก็เลยสแกน เราก็อาจจะเอารหัสนี้ไปคีย์ในคอมพิวเตอร์ทำให้รู้ชื่อเจ้าของบัตร
เขาอาจจะถามว่าชื่อเล่นผู้ออกบัตรคืออะไรค่ะ
อ๋อเราจะต้องบรรจุชื่อเล่นลงในบัตรประชาชนใช่ไหมครับทำไมเราต้องบรรจุชื่อเล่นลงไปอะครับผม
เพราะว่าจะได้รู้เมื่อมีอะไรผิดปกติอาจจะได้โทรได้แล้วก็ต้องมีเบอร์โทรด้วย
อ๋อมีเบอร์โทรอยู่ในบัตรประชาชนนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าสมมติธนิษฐาจะชื่อเล่นอะไรครับชื่ออะไรครับ
มีมี่
อ่ามีมี่อ่าต้องบรรจุไว้อ่าเด็กหญิงธนิษฐาหรือมีมี่มีเบอร์โทรเพื่อหาเพื่อหายและติดต่อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำบัตรกันเมื่อไหร่ครับ
เมื่อตอนที่เราอายุเจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบทำแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วทำกันยังครับ
หนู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 ยังแต่หนูเจ็ดขวบแล้ว
อ้าวยังไม่ได้ทำเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปทำ
พรุ่งนี้ไปทำเลยนะเออแล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องเลิกทำบัตรรู้ไหมครับ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดห้ามทำแล้วนะแล้วไปทำบัตรอะไรแทนนะครับ
ผู้ใหญ่ไปทำบัตรเครดิต
เครดิต ตามกฎหมายคือบัตรประชาชนทำก่อนเด็กตอนเด็ก พอโตปั๊บทำเครดิต คำถามเกี่ยวกับบัตรประชาชนเป็นอย่างไรนะครับฟังจากพี่สายเลยเด็กๆเอ้ย
น้องคณิษฐาจะชื่อเล่นว่าอะไรอยู่บ้านของใครไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่พี่อยากรู้แค่ว่าบัตรประชาชนนะคะที่ได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจะมีอายุกี่ปีนับตั้งแต่วันที่ออกบัตรกอไก่หกปีขอไข่แปดปีค่ะ
คำถามข้อนี้ทำให้น้องๆแต่ละคนคิดกันแบบสีหน้าเคร่งเครียดเลยครับคุณผู้ชมล่ะครับเลือกตอบหกปีหรือแปดปี
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
กี่ปีนะครับ โอ้โห
ข้อนี้น้องๆเลือกตอบทางขอไข่แปดปีคุณครูก็ลุ้นเต็มที่ แล้วก็เป็นการตอบแบบเอกฉันท์ทวีคูณซะด้วย
สามสิบคนเป็นเอกฉันท์เลือกข้อขอไข่ทำไมถึงคิดว่าเป็นแปดปี
เพราะว่าถ้าหกปีมันจะน้อยเกินไปอายุบัตร
น้องคณิษฐาเมื่อกี้นี่เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ เกิดปีอะไรนะน้องคณิษฐาเกิดปีอะไร
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ
บวกไปอีกหกปี
ที่จริงเราต้องเอา วันที่บัตรหมดอายุกับ
ครับ
ปีที่บัตรหมดอายุกับปีที่เพิ่งทำบัตรอะมาลบกัน
อ่ะแล้วเราลบกันหรือเปล่า
สิบเอ็ดลบสามได้แปด แปดปี
เฮ้ย มีบอกในบัตรด้วยเหรอฮะ
มัน
มีบอกในบัตรด้วยเหรอ
มีบอกในบัตรด้วยเหรอ
ก็เราเอาวันที่บัตร หมดอายุก็คือปีคศสองพันสิบเอ็ดลบกับปีที่บัตร ทำอยู่อะค่ะ
ปีอะไรครับ
ปีสองปีคศสองพันสามค่ะ
ทำไมมันลบมัน
โอ้ เอาแล้วครับตอนนี้เกิดบรรยากาศซึ่ง ตอนนี้มันมวลสงสัยมันเยอะมากนะครับมีใครรู้ว่า
ไม่มั่นใจ น้องไม่มั่นใจพี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันตอนนี้พี่ก็งง
เพราะว่า ตอนที่รัฐบาลยังไม่ให้มาทำบัตรประชาชนตอนอายุเจ็ดปีเขาบอกว่าให้ ทำบัตรประชาชนตอนอายุสิบห้าก็เอา เจ็ดไปบวก ไปบวกแปดได้สิบห้า
อ๋อให้มาทำอีกที่สิบห้า
อ๋อก็เลยใช้ใช้ไปเลยยาวไปเลยแปดปีแล้วสิบห้าปุ๊บโตเป็นผู้ใหญ่ค่อยไปทำอีกรอบ
อ๋อ เนี่ยคำตอบเนี้ยที่ต้องการเลยเออ
ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ หนึ่งหมื่น หรือเปล่านะคะบวกกับหนังสืออีกสามสิบเล่มนะคะบัตรนี้จะมีอายุใช้งานนานไปได้กี่ปีฟังคำเฉลยค่ะ
คำตอบข้อนี้จะทำให้น้องๆคว้าขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มได้อีก หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ
ตอบถูกค่ะขออภัยอ่ะ รับเพิ่มไปอีกหนึ่งหมื่นเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอีกสามสิบหกเล่ม
บัตรประจำตัวประชาชนเป็นบัตรของคนไทยซึ่งมีอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปสมัยก่อนบัตรมีอายุหกปีแต่เดี๋ยวนี้บัตรมีอายุแปดปีแล้วครับโดยสาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงก็เพราะมีการจัดทำบัตรประชาชนของเด็กที่มีอายุครบตั้งแต่เจ็ดปีบริบูรณ์ขึ้นมาและเพื่อให้สอดคล้องกับคำนำหน้าชื่อที่จะเปลี่ยนจากเด็กชายหรือเด็กหญิงมาเป็นนายและนางสาวเมื่อมีอายุครบสิบห้าปีบริบูรณ์ครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่านหนึ่งสี่ห้าถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หรือ read at thai p b s dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือสุโขทัยมอบให้สิบรางวัลครับ
เรื่องของการทำบัตรประชาชนเด็กนี่สับสนนะจริงๆแล้วใจเป็นผู้ใหญ่ใจก็งงๆเหมือนกันว่าต้องไปทำกี่ขวบมีไว้ทำไม
เป็นความรู้ใหม่
มันจะใช้อะไรได้บ้างถือว่าเป็นความชุดความรู้ใหม่สำหรับทุกๆคนนะคะที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมแล้วเราก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากการอ่านนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะกับน้องๆจากโรงเรียนโสมาภานุสรณ์นะคะสามารถสะสมนะคะขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มได้อีกแค่ไหนและจะเอาหนังสือให้เพื่อนๆนะคะที่บางบานได้ไปอีกกี่เล่มนะคะวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน